และคืนนี้อย่าลืมติดตามชมวอลเลย์บอลเนชั่นลีกตอนนี้เหลือ สี่ ทีมสุดท้ายนะคะ โดยรอบรองชนะเลิศคู่แรกโปแลนด์อันดับ เจ็ด ของโลก พบกับจีนอันดับ หก ของโลกคืนนี้เวลาตีสามสี่สิบห้านาทีค่ะ
และต่อด้วยคู่สหรัฐอเมริกาอันดับหนึ่งของโลกนะครับพบกับตุรกีอันดับสามของโลกครับรับชมได้ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีช่อง เจ็ด เอช ดี ถ่ายทอดสดชมฟรีกด สามสิบห้า และชมสดทางออนไลน์ได้ทาง บักกะบู ดอท ที วี และที่เว็บไซต์ เทโรเอเชีย ดอท คอม นะครับ จบข่าวแล้วนะครับรับชมเส้นทางบันเทิงและละครวงเวียนหัวใจเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ ทุกขังสยติโกทโน คนมักโกรธย่อมนอนเป็นทุกข์
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปชมคลองผดุงกรุงเกษมโฉมใหม่นะครับหลังจากทางกรุงเทพมหานครเข้าจัดระเบียบในพื้นที่หรือถอนสิ่งปลูกสร้างร้านค้าแผงลอยที่รุกล้ำบนทางเท้าเพื่อทำการปลูกต้นไม้และขยายทางเท้าให้กว้างขึ้นนะครับพร้อมกับให้บริการเรือไฟฟ้าสัญจรล่องชมวิวเมืองกันด้วยลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ